เสียงสั่นเปิดใจปมสามีมีบ้านเล็ก หนิงปณิตาร่ำไห้พยายามแก้ไขปัญหาสามีเหนื่อยสู้รบกับผู้หญิงของจีนบ่อยครั้งที่ครอบครัวของนักแสดงผู้จัดสาวหนิงปณิตามักจะถูกจับโยงประเด็นปัญหาครอบครัวมีบ้านเล็กบ้านน้อยบ้างอย่างก่อนหน้านี้เพิ่งมีประเด็นข่าวนางร้ายหน้าเหวี่ยงขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามีตามรอยรักขาเตียงหักล่าสุดหนิงปณิตาก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เคลียร์ชัดๆว่าประเด็นข่าวนางร้ายหน้าเหวี่ยงไม่ใช่เธอแน่นอนแต่ยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริงกำลังปรับปรุงแก้ไขทุกวันนี้ยังอยู่บ้านด้วยกันใช้สถานะสามีภรรยาเหมือนเดิมตอนนี้ก็โฟกัสที่ลูกสาวและครอบครัวเป็นหลักยิ่งในฐานะของคนเป็นแม่ก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกส่วนสามีจินจารินธรรมวัฒนะก็มีการพูดคุยกันประมาณหนึ่งแล้วส่วนในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องนิรินทร์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หนิงต้องวิงวอนจริงๆข่าวบางข่าวหนิงเข้าใจการทำงานทุกคนหนิงอยากจะขอเวลาจะเขียนข่าวอะไรถึงเรื่องนี้ลูกหนิงอ่านหนังสือเป็นแล้วทุกเรื่องจะถูกจารึกไว้บนโลกออนไลน์ที่ลบไม่ได้ทุกคนที่คอมเมนต์หรือเขียนข่าวไม่มีใครอยากทำลูกเราแต่การสื่อสารหลายเรื่องอาจสร้างให้เด็กโดยที่ไม่รู้คำพูดบางคำของหนิงก็อาจสร้างให้ลูกโดยไม่รู้ตัวหนิงปณิตากล่าวถ้าเอ่ยชื่อหนิงปณิตาธรรมวัฒนะหลายคนจะต้องนึกถึงภาพของความเป็นภรรยาหลวงยืนหนึ่งของเธอคนนี้อย่างแน่นอนเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนนี้ถูกจับตามองเรื่องครอบครัวอยู่เสมอแต่วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดกับเธอแค่เรื่องของความรักกับสามีจินธรรมวัฒนะอย่างเดียวแต่ผู้หญิงคนนี้ยังมีอีกหลายมุมให้เราได้พูดคุยทำความรู้จักเธอให้มากขึ้นทั้งในฐานะผู้จัดละครฐานะแม่และฐานะภรรยาที่ในวันนี้หนิงพูดได้อย่างเต็มปากว่าตอนนี้เธอได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วหนิงปณิตาภรรยาหลวงยืนหนึ่งยังคงยืนกรานกับเราว่าเธอนั้นไม่ได้สตรองแต่โชคดีที่มีพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งเวลาหาทางออกไม่ได้ก็ไปปฏิบัติธรรมมันทำให้เธอนั้นช้าลงใจเย็นขึ้นและมองอะไรหลายๆอย่างไม่หลอกตัวเองหลังๆพอหนิงไม่ไปตามจับมันก็ดีขึ้นบางทียังพูดทีเล่นทีจริงว่าจะมีก็หลบดีๆนะและที่จับได้ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะมาแสดงตัวให้หนิงรู้หนิงถึงบอกไงว่าถ้าอยู่ในขอบเขตไม่ล้ำเส้นมันก็โอเคเพราะหนิงมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะไม่มีเวลามาโฟกัสเรื่องนี้ต้องดูแลลูกทำงานดูแลคุณจีนดูแลคุณแม่ก็เหนื่อยแล้วอย่าให้ต้องมาฟาดกับเรื่องแบบนี้อีกเลยแก่มากแล้วไม่มีแรง